ก่อให้เกิดปัญหาเรื่องราวของสุขภาพเกิดขึ้น จะทำให้เกิดอาการปวดไหล่นะฮะไหล่จะติดนะครับ หรือทางการแพทย์เขาเรียกว่า โรคคอมพิวเตอร์ซินโดรมนะครับ คือจะปวดไหล่ตรงนี้มากครับ ปวดแล้วก็ดึงขึ้นมาถึงต้นคอนะครับ บางครั้งเนี่ยนะครับก็จะทำให้เกิดอาการปวด ศีรษะอย่างรุนแรงนะครับ หรือว่าโรคไมเกรนนั่นเองนะฮะ ซึ่งปัญหาของโรคที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทุกข์ทรมานมากครับ จากระยะเวลา สิบ กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ผมหาทางแก้ไขรักษามาโดยตลอดนะครับ โดยเฉพาะการนวดนะฮะ หนึ่งเดือนเนี่ยผมไปนวดถึง สองสาม ครั้งนะครับ เพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะครับ หลังจากการนวดกลับมานะฮะ อาการก็ดีขึ้น นะฮะ ดีขึ้นนิดนึงนะครับ และนอกจากนั้นยังต้องกินยา เขาเรียกว่ายาอะไรยากระจายเส้นอะไรประมาณนั้นนะครับ เพื่อให้เส้นมันคลาย นะฮะ แต่พอหมดฤทธิ์ยาหรือว่า หมดฤทธิ์ในการนวดเนี่ยนะฮะ ให้พวกเส้นเอ็นที่เคยตึงมันก็กลับมาตึงอีกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ยิ่งปวดขึ้นไปกว่าเดิมนะครับ และผลที่ตามมาก็คือเรื่องราวของกล้ามเนื้ออักเสบ เมื่อนวดบ่อยๆนะครับ นวดบ่อยๆนะฮะ มันจะเกิดการอักเสบของกล้ามเนื้อ ยิ่งทุกข์ทรมานเข้าไปอีกนะครับ อันนี้เนี่ยคือปัญหาหนักที่มันเกิดขึ้นจากระยะเวลาสิบกว่าปีที่ผมเป็นอยู่ ตัวนี้เลยครับ ตัวที่ทำให้ผม นะมั่นใจและหายจากอาการปวดได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ดี แอล ซี ครับ ผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่ามาคืนความสุขให้กับชีวิตผมได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะฮะ เพียงหนึ่งกล่องเท่านั้นเองครับ อาการที่ผมเคยปวดเคยเมื่อย หาย ชนิดเรียกว่าน่าใจหายเลยทีเดียวนะฮะ มารับประทานกันครับ ยาแคปซูลสมุนไพร ดี แอล ซี นะฮะ จะคืนความสุขในชีวิตประจำวันของคุณได้อย่างแน่นอนเลยทีเดียว ผมเสรีชนมั่นใจครับ และอยากให้คุณได้ลองพิสูจน์ด้วยตัวของคุณเอง คำตอบอยู่ที่คุณครับ ไม่ใช่อยู่ที่ผมพูด แต่อยู่ที่ตัวคุณจะพิสูจน์หรือไม่กับผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้